เป็นอะไรว่ารอดมาเนี่ย
ท่อครับ
เป็นท่อลอดเหรอ
ครับ
เนี่ยต้นกำเนิดจะอยู่ติดเขานี่เลยครับ
มันก็คือร่องขยงอ่ะอันเดียวกัน
อ๋อ
แม่กระทู้อ่ะ
ครับ
ก็มาไล่จากคลองน้ำขุนช้างแทงร่องขยงก็คือแม่กระทู้นี่แหละ
แล้วก็มี
เขาลงจากด้านล่างไป
ลงไปด้านล่างถึง
เขาทำด้านล่างลงไปจนถึงชุมมะนาว
ครับถึงชุมมะนาว
อ่ะปักหมุด
ครับ
สำรวจ
นั่นนะเบนปักหมดแล้วครับ
ปักหมุดสำรวจนะเบนเอ้ยปักหมุดนะปักหมุด ปักหมุดเดี๋ยวสำรวจการลอกขึ้นไปอะเนาะ
อบตเขาอยากได้ฝ่ายเขาคอนกรีต
อะไรนะ
ตอนนี้เขาขุดแล้วเขา
มันมี
ทหารก็ทำเป็นฝ่ายดิน
อยากจะได้ฝ่ายถ้าได้ฝ่ายอีกอย่างก็สบายแล้วน้ำมันก็จะ
ก็เดี๋ยวมาประสานนายกสำรวจฝายด้วยนะ ฝายไอ้คลองเนี้ย
ได้
ก็เดี๋ยวให้เบนซ์มาเนาะ
ครับไป
ประสานนายกแล้วก็มาสำรวจอะจุดไหนจุดไหนจุดไหน
ครับ
จุดที่จะวางฝายเนี่ย ดูไว้ยัง
ดูกันหมด
ดูไว้กี่ตัว
เส้นละสี่ตัวครับ
เส้นละสี่
มันมีสองเส้นด้วยกัน
เหรอ แล้วไล่สำรวจไปเลยนะไล่สำรวจไปเลยแล้วก็จะได้วางเป็นผังไว้ก่อน โอเคนะเอางั้นนะโอเค
ขอบคุณนายกมากครับ
ไป ไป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 อันนี้ก็เดี๋ยวสำรวจ
พี่น้อง
อันนี้ก็สำรวจลอกนะ
ครับ